ตรงไป พ่ออย่าไปโฟกัสกับมันมากดี
ไม่ได้โฟกัส
พ่อวางไว้เฉยๆอะ อ่ะเลี้ยวขวา
ขวา
ปั๊บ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 
แล้วก็คืนให้ตรง
แล้วก็ขึ
เลย้
นตรงแล้วตรงแล้ว
ได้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 ตรงตรง
ตรงอยู่ใช่ไหม
ครับตรงตรงตรง
ตรงตรงตรง ตรงอยู่ แล้วก็
อืม
เราจะเลี้ยวตรงนี้
เออ
เลี้ยว เอาขึ้น
เออเอานี่ไม่ตรงอันนี้ออกซ้ายไป
ตรงไหมเนี่ย เติร์ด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 
ไป
เอาเลี้ยวขวา นะครับเลี้ยวขวา
สำคัญอยู่คืนพวงมาลัยให้ตรงนั่นแหละเราจะกะได้เออตรงหรือเปล่า
ทึด ตรงไหม
ยังนี่มันออกซ้ายไปอีก
จริงเหรอ ดูไม่ออกอะว่าใต้ยังอะ
เราเลี้ยวไปหาแม่เลยหักไปหาแม่เลย
ไปหาแม่
เดี๋ยวที่หักเลี้ยวซ้ายมั่งทีนี้ อ่ะ ตรงไปอีกหน่อย เอาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายเลยหักซ้ายเลย
ซ้ายพอพ้นเหรอเนี่ย
พ้น อยู่ที่เราแตะคันเร่งคันแรงขนาดไหนนะถ้าแรงก็พุ่งไปนู่นแหละ อ่ะทีนี้เราวนซ้ายมั่งทีนี้ไม่วนขวานานแล้ว หักให้ตรง balance กับสนามซ้าย
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย
แล้วหักให้ตรงนะ
ซ้ายซ้ายเอาหมุนได้ยังตรงยัง
ไปเกือบตรง
ไม่ตรงเท่าไหร่เอาเลี้ยวเลี้ยวขยับหน่อยขยับหน่อย
ได้แล้วโอเคโอเคตรงไปขวา ไป
เกรงรักแร้เปียกแล้วเนี่ย
ไปซ้าย
เติร์ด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  เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย
อยู่สภาวะความตกใจหรือเปล่า
แล้วไหนพ่อบอกว่าตอนเราเลี้ยวเราไม่ต้อง เหยียบ แต่มันไม่ไปอะถ้าเราไม่เหยียบอะ
มันอยู่ คืออันนี้คือ เหมือนว่าเพราะว่ากลัวมันจะพุ่งพ่อก็เลยบอกอย่างนี้ก่อนเพราะถ้าเกิดน้องเล็กเหยียบปุ๊บพุ่งมัน
อ๋อ แต่จริงๆคือเหยียบได้ใช่ไหม
ถ้าพวงมันไม่ตรงเทียมันก็จะหัก
อ๋อ
ไวเลย พอแล้ว2 นาทีแล้ว3 นาทีพอ